สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา จะมาเล่นแรงกันดีกว่าในเกม Free Fire นะ เข้าไปที่โหมดแรงนะครับ ไปคนเดียวนะ เราไม่อยากไปเป็นทีม
ถูกเรียกตัวอีกครั้งหนึ่งใน
ไปกันเลย ยูฮู
และนี่คือจุดเริ่มต้น เหยื่อรายที่2นางสาววาดดาวสว่างเจริญอายุ 23 ปีเป็นนักศึกษาครับเหยื่อรายที่3นางมั
รอเดี๋ยวตัดตอนไปในเริ่มเกมเลยนะทุกคน
เหมือนกันมาก
สู้อย่างมีสไตล์
เรามาแล้วนะ ไปเล่น ลงนั่นแหละ ลงนั่นแหละ
นาฬิกายังวิเคราะห์และพบว่า
คนเยอะดีไปกัน
เหยื่อทุกคนล้วนแต่สวมกระโปรงค่ะ
ใส่กระโปรงสั้นมากไปวะ
ถ้าไม่ใช่ล่ะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
คนที่พวกเธอต้องถูกฆ่าหน่อยสิคะ
แล้วมีคนลง
หรือพวกคุณคิดว่า
ฝั่งนู้นมีคนลงงั้นเราลงตรง กลางนะ <coughs> ตรงกลางน่าจะมีปืนอยู่เขาขึ้นไปแล้วเอ้ยเขาลงไปแล้วเขาได้ปืนก่อนผม ผมต้องตายแน่
ที่ทำให้เรา
ผมถูกยิงแน่เลย
ถ้าเกิดเรารู้ว่า
เราได้ปืนอะไรเล่นไป เกือบตายแล้วล่ะเขาเจ็บนะเขาเจ็บนะ เขาเจ็บนะ
ดิฉันพบข้อมูลบางอย่าง
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเขายิงมาแล้วเขายิงมาแล้ว เขาอยู่ฝั่งไหนนะ
มีคดีเกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว
ไม่ได้ละ
มีผู้หญิง3คนถูกฆาตกรรมใน ซึ่งในช่วงเวลานั้นปราการก็อาศัยอยู่ที่นี่
ตอนนี้เราจะไป เก็บของตรงนี้นะ เก็บของนิดหน่อยครับทุกคนโอ้ตรงหน้าผมมีคนครับ ป้อมอยู่ในป้อมเขาอยู่ในป้อม ผมไปไม่ได้เขาอยู่ในป้อม เขาอยู่ในป้อม ผมเล็กไม่ได้ โอเคทุกคน จัดการได้ละ ต้องใส่เขารีบลง
โรงพยาบาล8 ปี และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้คดีแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกเลย
ทุกคนเขาเล่นปืนอะไรกัน
ใช่ นายไปรู้เรื่องคดี30 ปีแบบทะลุปรุโปร่งนะเนี่ย
เก็บไว้ก่อน
ที่ข้อเท้าอยู่ แล้วขา แต่ตอนนั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม
ไป ฆ่าแล้วหนึ่งคนไปกันทุกคน
แต่จริงๆแล้ว ก็เป็นไปได้ครับ
ถ้าสนุก กดไลค์มาให้เยอะๆนะ เดี๋ยวจะทำคลิป
อะไร
ต่อนะ
เจ้าหน้าที่ไปดูซิว่ามีอะไรที่ยังไม่สืบ
เห็นไหม
ทีมสอง ไปตรวจสอบหลักฐานพยานและคำให้การ ขอให้ละเอียดเลยนะ
ฉันจะไปโรงพยาบาลที่ อาจจะมี
ไปกัน เหมือนผมเก็บของไม่ได้ครับ
เรื่อง คุณใส่หาย
แต่ไม่เคยออกจากไทยได้ ห้องเราเราตำรวจก็ไปสืบหา
มาตรงนี้กัน นะทุกคน
เมื่อเขารู้ว่า ประการไม่ปกติ ลาตรีเล่าให้ฟัง แต่ก็มัน
อุ๊ย FM8 ทุกคนสุดเลยผมชอบเล่น
อยากจะยอมรับ
FM8 มาก
มันเอาถุงน่องมาล็อกคอตรี ตอนแรกฉันคิดว่ามันล้อเล่นแต่พอมัน พอราตรีถามมันมันตอบว่ามันให้ตรี
ไปกันต่อ ครับทุกคนเสียงมาแล้วนะเสียงรบกวน แม่เราดูหนังนะ
ก็ต้องมีคนไม่ชอบ
ผู้หญิงอื่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนที่แต่งงานกัน ครอบครัวราตรีบอกว่าครอบครัวของประการเนี่ยร่ำรวย เราคิดว่าตรีเนี่ยจะต้องมีชีวิต แต่เราไม่รู้ ว่า ประการเนี่ยมันอยู่โรงพยาบาล10 ปี จนทำให้เขารู้ว่าประการเอาเงินมาล่อให้ตรีแต่งงานกับมัน
ไป
ตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ราตรีได้พาประการไปเรื่องอะไรกับราตรี
เคย ประการก็
ที่เกาะสามนะทุกคน
ข้าวของ มันกลัวว่าตรีจะจับ
แนะนำให้ซื้อเกาะสามแล้วมัน เขาไม่ลากหัวกันเขาอาจจะ
ประการเขาอยู่ที่
แนะนำให้ซื้อเกาะสา
มาก
มดีกว่าซื้อหมวกสองนะ
แต่ครั้ง
ไม่คุณคิดว่า แรงนี้เขาน่าจะยิงหัวคุณก็ซื้อเกาะ
ไม่ทราบว่า
หมวกสามนะ
อยู่ตรงนี้
ผมไม่ได้ว่าอะไรจะซื้อปืนอะไรก็ซื้อได้
ไม่ใช่โรคจิต แต่เขามาอยู่ที่นี่เพราะครอบครัวของเขา หมายถึงครอบครัวของประการต้องการให้เขาเข้ามาอยู่ ข้าไม่เป็นอะไร และเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช
นะ เมื่อกี้ผมเห็นมีปืนแบบๆนะแต่ไหนไม่รู้ พอสองก็จะเต็มแล้ว เมื่อไหร่เปล่าคือจะมาเนาะทุกคนใช่ไหม เปล่าสี่เมื่อไหร่จะมานะ
เข้าใจเลยค่ะ ทำข้าวให้ฉันเป็นแค่คนบ้าแล้วมันก็สบายใจ แต่นี่ มันไม่ใช่อย่างนั้น มันเลวร้ายมาก เขาไม่รู้จะทำตัวยังไง
ไปกันเลย
คุณสัญญานะคะอย่าแอบเลยค่ะ ตอนแรกดิฉันก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ ว่าทำไมคุณแม่ของคุณประการพูดแบบนั้น ต่อมาดิฉันบอกกับดิฉันเลย
ไปกันต่อนะ จะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ
ครอบครัวของเขา
จะมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เรื่อง ปราการ
ไปกันต่อเลย โอเคนะ
ไม่มี
เมื่อกี้เราพูดเบาไปถ้าไม่ได้ยินขออภัยนะทุกคน เราคิดว่ามันน่าจะเบาแล้วแหละเดี๋ยวเราค่อยไปตัดคลิป
โอ้โหแม่
โ
ดีค่ะ
อเคนะทุกคน
คงจะมี
เราอุ้ยตรงนี้ น่าจะมีคนนะทุกคนเพราะว่ากระสุนลูกซองหาย โอเคเห็นละ แม่นเลย เดี๋ยวผมหาก่อนมันน่าจะขึ้นไปด้านบน
ในสาขา
โอเคทุกคนไปกันเลย เขาอยู่ในป้อมไหม ไม่รู้ ที่รู้ๆเราต้องไปหาคน ต้องมีคน เพื่อนเรามาแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับเดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราถ่ายคลิปนี้ก่อนนะ ไปรอดู โอเค เฮ้ยไอ้วอลมี7ลูกแล้วเหรอเนี่ย โอเคครับเพื่อนกัน เหลือตัวเดียวละ ไอ้ฝั่งนั้นคนก็ ไม่รู้ เปิดเสียงไหม โอเค ไปเล่นนะทุกคน โอเคไปกันต่อเลยอุ้ยไอ้วงแล้ว <laughs> เล่นไปหนึ่งลูกเอากลับคืนไป เฮ้ยมีศพไหม ใช่ศพไหมหรือเป็นกล่อง อ๋อเป็นกล่องเป็นศพอยู่ตรงนี้อ๋อ มันก็มาแล้วเปิดมาด้วยเปิดนานแล้วแหละ ฟาร์มของไปหมดเลย ไปกันต่อ โอ้โห เราจะไปเล่นเกมต่อ ฝั่งนี้ ตรงเนี้ยวงกลมวงกลมมา ใครจะวง นี่ทุกคน อย่างนี้ ลูกซองให้เลย เดี๋ยวได้ไอ้วอโอเคไม่เป็นไรครับ เล่นกับคน โอเค ครับไปปิดคลิปกันเลย ไปปิดคลิป ก็จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย